อือหือ
นะฮะเรียกว่าเป็นตัวพ่อของอินเดียเลยแต่ว่าเขายังบอกไม่ได้อีกเหมือนกันว่าเป็นใครเขาบอกว่าตอนแรกพอได้เห็นรายชื่อปุ๊บ
โอ้โห อือหือ
ไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับพระเอกชื่อดังคนนี้
คือเอาง่ายๆเดี๋ยวได้เล่นแน่นอนแต่ว่าแบบรอให้อะไรมันแน่นอนแล้วค่อยออกมาแถลงข่าวค่อยมาอัปเดตมาบอกกันอีกที
ถูกต้องครับส่วนโปรเจกต์ที่จะทำกับคุณเอชยามิชัยเขาบอกว่ามีอย่างแน่นอนนะเขาบอกว่าเป็นลิเกร่วมสมัยนะฮะแล้วก็จะออกมาคือนอกจากคุณเอแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังมีศิลปินอีกมากมายแต่ว่าขอยังบอกไม่ได้อีกเหมือนกันนะตอนนี้คือขออุบ
อ๋อ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์เงียบๆก่อนตอนนี้
ไว้ก่อน ถูกต้องนะครับก็จะได้ชมก็ภายในปีนี้รับรองว่าได้ชมลิเกนะฮะร่วมสมัย
ค่ะ ลิเกร่วมสมัยเพราะว่าบางทีแบบเยาวชนไทยหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปดูลิเกแบบตอนสมัยก่อนเลยคงแบบเฮ้ย
ครับ เขาบอกว่าถ้าจะยกมาทั้งแถบเลยเนี่ยมันจะอาจจะดูลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่าที่จะทำเป็นโปรเจกต์เนี่ยคือทั้งที่ประเทศอินเดียด้วยแล้วก็ทั้งที่ประเทศไทยของเราเองด้วย
ใช่ อือ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเอาวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับทางบอลิวูดหรือทางอินเดียเนี่ยได้
นะ
รู้ด้วย
เก่งนะ
ใช่
บอกเลยว่าเป็นหญิงสาวที่เก่ง
หนูว่าเรียกได้ว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการโปรโมทอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
ครับ ถูกต้องนะอ่ะมาอัปเดตกับข่าวของเบลบ้างดีกว่าครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะเราก็มีอัลบั้มใหม่ล่าสุดที่น้าแอดคาราบาวของเราเนี่ยตั้งใจทำออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆโดยเฉพาะนั่นเองเขาบอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยนะคะเป็นอัลบั้มเดี่ยวฉลองครบ
ครับ
60 ปีเนื้อเพลงตอนนี้เนี่ยแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังเข้าห้องอัดเสียงอยู่นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าอีกไม่นานเนี่ยแฟนๆเนี่ยได้ชมได้ฟังอัลบั้มนี้แน่นอนและที่สำคัญไม่มีวางจำหน่ายนะคะแต่ว่าแจกฟร
โอ้โห ครับ ครับ เหรอฮะ แจกีฟรีเลยฮะครบรอบ60 ปีโอ้โหเดี๋ยวต้องรอดูติดตามแล้วกันนะฮะก็ศิลปินอย่างที่บอกไปนะแอดคาราบาวนี่เป็นว่าศิลปินตำนาน
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
รุ่นใหญ่นะฮะ
ก็เรียกได้ว่าแบบนี้เนี่ยแฟนๆแอดหลายๆคนคงจะยิ้มได้แหละเพราะว่าน้าแอดเนี่ยทำออกมาเพื่อเอาใจแฟนเพลงในครบรอบ
ครับ
60 ปีและที่สำคัญไม่มีการจำหน่ายแต่ว่าแจกฟรีให้แฟนๆเนี่ยได้ครอบครองอัลบั้มนี้ไปเลย
โอ้โห ถูกต้องนะครับอ่ะพูดถึงเมื่อกี้พี่แอดคาราบาวไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
มากันที่อีกหนึ่งศิลปินหญิงนะฮะที่เรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่ดีกว่าสำหรับพี่นางนะฮะสิริพรอำไพพงศ์นะครับล่าสุด
อุ้ยหายไปนานนะพี่เต้ย
ใช่ครับล่าสุดครับได้คว้ารางวัลนะฮะลูกทุ่งทองคำคนที่4นะฮะเป็นลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชนตลอดกาลนะฮะหลังจากที่อยู่วงการนะฮะเพลงลูกทุ่งเนี่ยมากว่า30
ค่ะ อืม
ปีนะครับก็ด้วยรางวัลใบที่4นะฮะลูกทุ่งทองคำครับเพราะว่าเป็นรางวัลนะฮะแห่งเกียรติยศนะครับแล้วก็ความภาคภูมิใจนะฮะเป็นเสียงสะท้อนของคอเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศนะฮะอีกหนึ่งโปรเจกต์ชิ้นโบแดงแห่งปีของคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนั่นเองนะครับก็พี่นาบอกว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะฮะก็ปลื้มสุดๆเลยนะครับแล้วก็ที่มันคือจะรับประกันนะฮะรับรองว่าจะตั้งใจทำงานอย่างแน่นอนแล้วก็จะสัญญาว่าจะพัฒนาผลงานเนี่ย
ค่ะ อือหือ
ให้ออกมาดีแบบนี้เรื่อยๆต่อไปนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านนักร้องหญิงยอดเยี่ยมอย่างสาวใบตองจันงามกันบ้างดีกว่าที่ตอนนี้เนี่ยมาพร้อมกับอัลบั้มชื่อชุดเปลี่ยนความสงสารเป็นฮักได้บอ
อคือบางคนบอกว่าแล้วคือแบบสงสารเนี่ยเฮ้ยรักเวอร์อย่ามาสงสารกันเลยบางทีแล้วสงสารคือมันดูน่าเวทนา
เรียกได้ว่า <laughs>
ถ้าจะไม่รักคือไม่รักกันไปเลยอย่าสงสารประมาณนั้น
ใช่แล้วค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นศิลปินสาวค่ายเพลง BB Plus ในสังกัด BB Record ที่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า เพลงเนี่ยพี่เต้ยเรตติ้งดีมากๆตอนนี้ก็เดินสายขอบคุณพี่ๆตามคลื่นวิทยุทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนเขาแล้วก็นำเสนอข่าวก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินทางไปเปิดการแสดงที่สหรัฐอเมริกาด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะยังไปกับบ่าวข้าวเหนียวและสาวบ้านเชียงเป็นเวลา3
ครับ อ๋อ ครับ
เดือนก็จะเริ่มเดินทางประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี้ด้วย
โอ้โห รอดูติดตามใครที่อยู่ต่างประเทศนะฮะรอดูกันได้ละกันนะครับ
ค่ะ
มากันที่อีกหนึ่งคนดีกว่าสำหรับนักร้องฟันเหล็กเด็กแนวสำหรับคุณพีเสดิร์ดนั่นเองนะครับก็ล่าสุดฮะหลังจากที่หลายๆคนถามถึงว่าเมื่อไหร่จะมีอัลบั้มใหม่ให้ฟังกันเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลใหม่ซิงเกิลแนวแนวให้ฟังกันล่าสุดกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอัลบั้มชุดใหม่กับเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าเกลียดความโสดนะฮะโกรธความเหงา
พี่เสด็จ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
เชื่อได้ว่าคนที่โสดนะฮะน่าจะเข้าใจอารมณ์นี้ดีของพี่พีเสดิร์ด
ถูกต้อง คือความเหงาเนี่ยมันเกิดจากความโสดด้วยนะพี่เต้ยนะถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ถูกต้อง นะฮะอย่างที่บอกไปเกลียดความโสดก็คือแบบ
โกรธความเหงาอีก
ไม่ทำไมต้องเหงาคือคนโสดอ่ะมักจะขี้เหงา
ถูก
ประมาณนี้นะฮะ
ก็มันก็เลยความโสดกับความเหงานั้นต้องอยู่คู่กันไง
และที่สำคัญเลยบอกไว้ก่อนนะสำหรับหนุ่มๆนะฮะ
ค่ะ
บอกไว้เลยว่าติดตามดู MV กันได้เร็วๆนี้เขาบอกว่าแดนเซอร์นี่โอ้โหนะฮะแต่ละคน
ทำไมแดนเซอร์สวยเหรอ
หุ่นดีๆแดนสะบัดกระจายกันแน่นอน
คืออยากให้ฟังเพลงของพี่เสดิร์ดไงไม่ได้ให้ดูแดนเซอร์ไงพี่เต้ย
ไม่ให้ก็ดูฟังเพลงด้วยไงรับรองว่าจะหายเหงา
อ๋อเห็นแดนเซอร์ปุ๊บหายเหงาเลย
ชั่วขณะอย่างแน่นอน นะจำไว้ดีๆครับเกลียดความโสดนะฮะโกรธความเหงาครับ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งคนดีกว่าที่เรียกได้ว่าเป็นนักร้องที่อายุน้อย
ครับ
14 ปีเท่านั้นเองค่ะกับดาวชลิตาเขาบอกว่าเป็นสาวน้อยจากจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยความที่ชื่นชอบในบทเพลงลูกทุ่งอีสานเนี่ยนะคะแล้วก็ลูกทุ่งหมอลำเธอเนี่ยจึงได้ฝึกฝนตนเองเนี่ยจากวิทยุตั้งแต่อายุ 9 ขวบจนพ่อแม่เนี่ยนะคะเห็นความตั้งใจของน้องพี่เต้ยก็เลยพาไปหาประสบการณ์ตามงานประกวดต่างๆล่าสุดค่ะกำลังมีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองด้วยกับชื่อเพลงว่า
ครับผม อ๋อ ครับ
คนเป็นตาฮักเนาะ แล้วก็เศร้าหลายใจเด้ออาย
คนเป็นตาเนาะ นะฮะก็
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ภาษาเนี้ย
ก็บอกว่าเป็นหนึ่งสาวที่โหถึงแม้ว่าอายุน้อย
14 ปีเองพี่เต้ย
14 ปีแต่ความสามารถมีเพลงมีซิงเกิลของตัวเองแล้วด้วย
คือเขาชอบเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงแบบหมอลำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเนี่ยก็ฟังเพลงอ่ะจากวิทยุจากอะไรเงี้ยแล้วก็ลองฝึกตนเองฝึกตัวเองฝึกร้องตามอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเฮ้ยพ่อแม่เห็นแล้วแบบเฮ้ยน่าจะไปทางนี้แล้วแบบน่าจะรุ่งนะก็เลยพาไปประกวดตามเวทีนู้นเวทีนี้จนได้รางวัลแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีซิงเกิลถึง2เพลงเป็นของตัวเองอีกด้วยด้วยเพียงอายุแค่14
ครับครับ ครับ อืม ครับ ถูกต้อง
ปีเท่านั้นเอง
โหนะฮะแต่ว่าต้องตบมือนะให้กับน้องคนนี้เลยเก่งมากๆ
ถูกต้องค่ะ
14 ปีนะฮะใครที่มีความฝันอย่างที่บอกไป ร้องกันเข้าไปนะฮะ
นี่ไงเขาเริ่มฝึกตัวเองตั้งแต่9 ขวบรู้ว่าเฮ้ยชอบแบบนี้นะชอบด้านนี้นะคือเริ่มฝึกจนแบบเฮ้ยตอนนี้เนี่ยได้เป็นศิลปินแล้วอะ
อ๋อ เก่งเก่งเก่ง ถูกต้องครับมากันที่อีกหนึ่งนักร้องสาวสวยดีกว่าสำหรับคุณบิวสุทธาทิพย์นะครับ
ค่ะ
เจ้าของบทเพลงนะฮะท้าจีบนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำงานเพลงนะฮะมาสักระยะหนึ่งนะฮะจนเป็นที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันค่อนข้างเยอะแล้วล่าสุดครับทำเพลงใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็เจ้าตัวว่าทำงานครั้งนี้นะฮะไปทำเพลงกันถึงเชียงใหม่นะฮะเรียกได้ว่าไปกันไกลทีเดียวไม่ธรรมดาเขาบอกว่าเพลงแรกที่กำลังจะปล่อยมาเนี่ยชื่อเพลงว่าแรกเจอนะฮะแต่งคำร้องแล้วก็ทำนองโดยอาจารย์ชาร์ตสิริทิพย์นะฮะเรียบเรียงโดยอาจารย์มาร์คใบเตยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้
ค่ะ
คุณมาร์คใบเตยเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงนะฮะที่เป็นสไตล์ของบิวนะฮะแล้วก็เป็นเพลงแนวลูกทุ่ง
อืม
เป็นแนวลูกทุ่งโมเดิร์นนะฮะที่มีกลิ่นอายสตริงร่วมสมัยรวมถึงภาพลักษณ์นะฮะหลายๆคนถ้าเห็นนะฮะจะเป็นการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่นะครับออกแนวว่าเป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ารักน่ารักหน่อยเขาบอกว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ อ๋อ ลูกทุ่งสไตล์โมเดิร์นเนาะ
ประมาณนั้นตอนแรกสาวบิวก็บอกว่าก็เขินๆนิดหน่อยนะแบบว่าไม่เคยแต่งแบบว่าเต็มๆแบบว่าเป็นลูกทุ่งร่วมสมัย
ค่ะ อือหือ
ขนาดนี้มาก่อนนะครับเดี๋ยวก็รอดูติดตามกันเขาบอกว่าส่วน MV ครับน่าจะถ่ายปลายเดือนนี้นะฮะก็จะเริ่มลงมือถ่ายรับรองว่าถ้ามี MV รับรองว่าเราจะนำเอามาให้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับอ่ะแต่ว่าช่วงนี้ต้องพักเบรกสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเพลงที่ในใจนะฮะอย่างที่เราสัญญากันไว้เรามีหมด3เพลงเจ็บๆนะฮะผู้ชายคนไหนที่เจ็บอยู่อกหักอยู่
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ สำหรับใครที่อกหักตอนนี้เนี่ยรอติดตามในเบรกหน้าเลยดีกว่าเนาะ
ถูกต้องครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 085-666-8347 084-099-9347
กลับมาพบกับรายการลูกทุ่งเพลงดังนะฮะในเบรกที่ 3สำหรับเพลงนี้เลยเพลงฮิตในใจ
ถูกต้องเราก็มีถึง 3 เพลงฮิตด้วยกันมาฝากคุณผู้ชม
ถูกต้องนะครับแต่ว่าเพลงแรกครับนี่เลยคนดีไม่ได้มีไว้รัก
แล้วมีไว้ทำไมคะ
ก็มีไว้แค่นั้นแหละฮะไว้ตอนแก้เหงาไว้ตอนที่เธอไม่มีใครเธอก็มาหาเรา
พอเธอมีใครเธอก็ไม่เห็นหัวเรา
ประมาณนั้นบางทีแล้วเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมักชอบคนเลวนะคนดีๆคนดีๆมันไม่ชอบนะ
พี่เต้ยจริงคนแบบพอดีแล้วแบบโอ้รู้สึกหงุดหงิดนู่นนั่นนี่
คือคนดีเนี่ยเอาไว้ตอนที่คนเลวทิ้งไงแล้วก็มาเป็นเพื่อนแก้เหงา
เพราะฉะนั้นมีแฟนสองคนมีทั้งคนดีแล้วก็คนเลว
ไม่ดีนะคนเดียวดีกว่านะครับเพลงนี้คุณอู๋พันทางเนี่ยได้ถ่ายทอดไว้ชอบมากและชอบเสียงของพี่อู๋พันทางด้วยนะครับอีกหนึ่งเพลงฮะจากคุณเอม็อบอาสยามครับ
ใช่แล้ว
เจ็บแปลบแสบซวง
นอกจากเจ็บแล้วนะเจ็บแป๊บๆแล้วยังแสบเข้าไปถึงซวงอีกพี่เต้ย
มันเจ็บแบบคือเข้าใจเลยว่าคนที่เคยเจ็บมาน่าจะเข้าใจความเจ็บว่ามันเจ็บขนาดไหน
ใช่แล้วค่ะ
และปิดท้ายกันด้วยสำหรับเวสป้าอาสยามผู้ชายคนนี้ปกติแล้วจะร้องแต่เพลงที่แบบว่าเพลงสมหวังหน่อยเพลงอ้อนๆหน่อยแต่ว่าวันนี้ฮะ รักเธอแปรผันรักฉันเหมือนเดิม
ก็เนื้อเพลงในชื่อเพลงก็บอกอยู่แล้วเนาะคือแบบเฮ้ยฉันเนี่ยรักเธอเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยก็ยังรักแบบเนี้ย
แต่ว่าเธอ
แต่ความรักของเธอเนี่ยแปรผันแปรเปลี่ยนไปแล้ว
ประมาณนั้นอ่ะไปฟังกัน3เพลงสำหรับเพลงฮิตในใจครับ
ค่ะ
จอดก่อนนะครับผมเชิญครับ ขอบคุณครับผม
โห แกนี่แมนจังเลยว่ะ ทำไมถึงดีกับฉันอย่างเงี้ย
ดีแล้วรักหรือเปล่า
แหละบ้าเหรอ นู่น สเปคฉันน่ะมาแล้ว
ขับรถดีๆนะครับ
โอเค บ๊ายบาย
แต่เขามีแฟนแล้วนะเว้ย
เป็นกิ๊กก็ได้ไม่เห็นแคร์เลย
อยากให้รักแต่เธอไม่รักเธออยากอยู่กับเขา เป็นตัวจริงฉันเธอไม่เอาแต่เป็นน้อยเขาเธอเต็มใจ เคยบอกฉันอบอุ่นอย่างนั้นฉันก็รอตรงนี้เคยบอกฉันว่าดีแสนดีดีอย่างนี้แล้วมันเป็นไง ท้ายสุดนั่นคือเธอจะรักเขาไม่แค่ใคร ท้ายสุดก็เข้าใจดีให้ตายก็ไม่ได้ใจเธอ โอ้ยคนดีๆมันไม่ได้มีไว้รักโคตรแมนแสนดีมากก็แค่เอาไว้พักใจ เป็นคนดีก็เจ็บอย่างนี้ต้องจำไว้ เรียก